ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ อัคคเดช ไลฟ์สไตล์ ขอบคุณครับ กัดเขียดในป่าครับนี่มาเบิ่งนี่แหละครับนี่ โอ้ย มันหนาวครับ ปล่อยปล่อยปล่อย ครับ ปล่อยครับผม มาซอยเขียดครับ เขียดในป่างูกัดครับนี่ครับมาเบิ่งนี่แหละครับนี่ งูหนึ่งเหครับ งูหนึ่งเหเนี่ย นี่ครับ งูหนึ่งเหครับ ปล่อยปล่อยห่วย ปล่อยห่วย นี่ครับมันห้องนี่ครับนี่ ไป ไปครับ สัพเพสัตตา ปล่อยกันนี่ล่ะ อย่ากินกันครับผม
ใช่เหรอ
งูหนึ่งเหปล่อยมันไป ไปแล้วครับ ไปแล้ว
แห
งูหนึ่งเห
บ่แม่
งูหยังครับซั่น
งูแม่ซอย เขาเอิ้นงูแม่ซอยแนว
ไปซอยมีพิษบ่บัดนี้
จักเด้
มีเด้ หนึ่งเห ปล่อย ปล่อยไปว่าเป็นหยัง
แม่น งูแม่เหมาจากคอเหลือง
ปล่อยไป
ใช่แล้ว อันนั้นไปใช่แล้ว
เขียดไป
เขียดเข้าไป
ปล่อยไปเอาไปล่ะ
ปล่อยไปเรื่องบ่